สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิป แรนดอม คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะว่า เขาคนนั้น เขาคนนั้น เขาคนนั้นที่ คุณรักและคิดถึงอ่ะ เขาคนนั้นที่คุณรักและคิดถึงอ่ะ เขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณไหม นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เขาคนนั้นที่คุณรักและคิดถึง เขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณบ้าง เขาอยากจะบอกว่า หัวใจของฉันนะ มันเหมือนถูกค้อนทุบ คือหัวใจของเขาอะเจ็บปวดมาก ความที่ว่าคุณอะทำให้เขาอะ เสียใจอะ เขาก็เลยตัดสินใจอะ ปล่อยความรู้สึกมันไป คุณทำให้เขาอะมีบาดแผลในหัวใจ เขาก็เลยตัดสินใจอ่ะ ปล่อยคุณไป ทุกวันนี้เขาก็ รอนะ ด้วยความ รอคอยด้วยความเจ็บปวด เขารอคอยด้วยความเจ็บปวด เพราะคุณน่ะพยายามที่จะ วิ่งหนีเขา เขารู้นะว่าคุณน่ะ ก็ไม่ได้มีความสุข เขารู้ว่าคุณน่ะไม่มีความสุข ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ เขารู้ เวลาเขาเจอคุณเนี่ยนะ เขารู้สึกนะว่าเขาอะเสียดาย เขาเคยได้รับความอบอุ่นจากคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่เขาอยากได้เป็นแม่ของลูก เขารู้ว่าคุณอะไม่มีความสุขเหมือนกัน ตัวเขาเอง ตัวคุณอะไม่มีความสุข ตัวเขาเองก็มีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ เขาหวังนะว่าบุญกุศลที่คุณทำในชาติเนี้ย จะช่วยให้คุณน่ะ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เขารู้สึกว่าคุณมีความเป็นเด็กในตัว คุณค่อนข้างจะ เอาแต่ใจตัวเอง เรามาดูนะคะว่าเขาอยากจะฝากอะไรถึงคุณ เขาก็คิดถึงคุณน่ะ และตัวคุณเขาก็รู้ว่าคุณเองก็คิดถึงเขา คุณน่ะเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณแบบ เขาอ่ะก็คิดถึงคุณในแบบที่พิเศษด้วย เขาก็เอาเรื่องของคุณไปนินทาว่าร้ายนะ เขาบอกว่า Gossip only hurt more คำนินทาว่าร้ายพวกเนี้ย มันเป็นคำที่เจ็บมาก หมายความว่า ทุกประโยคที่คุณพูดกับเขาเนี่ย เขาเจ็บ เพราะว่าคุณน่ะมีผลกับจิตใจเขามากเลย เนี่ยเขาคิดกับคุณน่ะในเรื่องเซ็กแล้วเขาก็ เก็บเอาคุณไปฝันด้วยนะ เหมือนกับว่าเนี่ยเรือนร่าง body ของคุณน่ะ เรือนร่างของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เขา ตราตรึงเหลือเกิน คุณเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองอะในสายตาเขาอะเป็นคนอีโก้สูง เขารู้นะว่าคุณอะเป็นคนไม่ยอมใครอะ เขาต้องการคุณ เขาบอกว่าคุณน่ะต้องเลือกนะ เขาอยากจะบอกให้คุณน่ะเลือกเขาเนี่ยแหละ เขาอยากจะบอกคุณน่ะว่าคุณน่ะเป็นแบบ you are so beautiful อ่ะ คุณสวยมาก คุณเป็นคนที่สวย แล้วคุณก็เป็นทุกสิ่งสำหรับเขา มีหลายอย่างที่เขาอยากจะตอบมันมีหลายอย่างที่เขาอยากจะตอบอยากจะบอกคุณน่ะ แต่เขาคิดว่าการที่เขาเงียบเนี่ยมันอาจจะดีมากกว่าการที่เขาพูด เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ ไม่ง้อใครอ่ะคุณพึ่งพาตัวเองได้อ่ะ ความจริงกำลังจะมาเหมือนกับว่า เขาเชื่อนะในเรื่อง ของความเป็นเนื้อคู่อ่ะ แล้วเขาก็เชื่อด้วยว่า คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาคนหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ มาดูอนาคตนะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากอะแบบว่า เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงอะคุณเป็นผู้หญิงที่ หน้าเด็ก เขาอยากจะบอกคุณนะว่า ในเดือนกุมภาพันธ์ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ย เขาอาจจะย้ายที่อยู่หรือไม่ก็ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยเขาอาจจะย้ายงาน ย้ายที่อยู่ ถ้าเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการได้อะถ้าเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้อะ เหมือนเขาจะย้ายไปอยู่ที่อื่นอะ เหมือนเขามีความต้องการบางอย่างอะกับคุณอะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เขาไม่แน่ใจว่า เขาจะทำได้ไหม เขาไม่รู้ว่าอนาคต เขาไม่แน่ใจว่า อนาคตน่ะระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะมีร่วมกันไหม เขาไม่รู้ว่ามันจะมีอนาคตร่วมกันไหมมันมีบาดแผลร่วมกัน มีบาดแผลในใจร่วมกันแล้วก็มีความเนี่ยเพเทียนอ่ะมีบาดแผลแล้วก็มีความเจ็บปวด เขาต้องอดทน เขาคิดว่าปีหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีและเขาจะสมหวัง ในสิ่งที่เขาปรารถนา เขาเชื่อว่าในปีนี้เขาจะสามารถ มีทุกอย่างพร้อมได้เนี่ยเขาจะสมบูรณ์อ่ะ คือเหมือนคนคนนี้เขา มีการวางแผนบางอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอ่ะ เขามีการวางแผนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแบบเป็นขั้นเป็นตอนด้วยนะ เหมือนกับว่าถ้าเขาทำไม่สำเร็จ เขาก็จะเลิกทำ ถ้าเขาง้อคุณไม่สำเร็จเขาก็จะเลิกง้อแล้วเขาก็จะไปแต่งกับคนอื่น เขาก็ไปหาหมอดูมานะคนเนี้ยอาจจะไปหาหมอดูหรือไม่ก็พวกอันนี้จะเป็นหมอดูนะ อาจจะเป็นนักจิตวิทยาก็ได้ เขารวยมากเลยนะคนนี้แล้วเขาก็ต้องการที่จะ แต่งงานสร้างครอบครัว อันเนี้ยหมอดูอันเนี้ยเศรษฐีอันเนี้ยผู้หญิงที่มีคนมาตกหลุมรักอันนี้ตำรวจสันติบาล เขาต้องการที่จะ สมหวังในความรักแล้วก็รวย แต่เขาต้องการความชัดเจนอะ หรืออาจจะต้องปรึกษาทนาย เขาอาจจะต้อง เหมือนตัวคนคนนี้เขาจะต้อง เกี่ยวพันกับพวกทหารตำรวจอะ มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาบางอย่างกันน่ะ คุณเป็นสาวเจ้าเสน่ห์คุณสวยมากนะแล้วคุณก็แต่งตัวเก่งด้วย คนคนนี้เขาอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องคดีความก็ได้นะ คนคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่ เขาจะโทรมาหาหรือไม่ก็ ส่ง Messenger มา เหมือนเขาก็ เหมือนคนคนนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะป่วย เขาป่วยอยู่ แล้วเขาก็มีความ สับสนน่ะป่วยแล้วก็สับสน เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นสิ่งมีค่าที่ว่าเขาทำหล่นท่อระบายน้ำไปคุณเหมือนแหวนเพชรที่เขาทำหล่นท่อระบายน้ำอะ ทุกวันนี้เขาก็ ร้องไห้เสียใจ เขาอยากจะซื้อบ้าน เขาอยากจะซื้อบ้าน หรือ อยากจะขยายธุรกิจอ่ะ เขาต้องการที่จะมีชื่อเสียงในสายงาน คืออยากจะมีบ้านอยากจะมีชื่อเสียงในสายงาน เขาต้องการคนที่จะมาให้กำลังใจเขาอะ เขาต้องการคนจริงใจ เขารู้สึกแบบ เหมือน สูญเสียสิ่งมีค่าบางอย่างไปอะ ในอนาคตเนี่ย เขาอาจจะต้องไปกู้ยืมเงินเพื่อเอามาลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างอะ คนคนนี้เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ แต่เป็นคนอารมณ์ร้ายอะ ตัวจริงเขาไม่เจ้าชู้นะ เขา รัก คนนี้รักคุณมาก แต่คุณก็เป็นคนโมโหร้ายในสายตาเขานะ เชื่อว่า เขาเชื่อนะว่าคุณน่ะ ก็ยังรักเขาอยู่และเขาคิดว่า ในอนาคตจะได้คืนดีกัน คือเขาต้องการที่จะแต่งงานนะคะคนเนี้ย คนคนนี้เขาต้องการที่จะ แต่งงานนะคะ คือเขาเหมือนเขาอยากมีลูกอะ เหมือนเขาก็อยากให้คุณไปง้อเขาอะแหละ แต่เขาก็ไม่แน่ใจอะว่าคุณน่ะ ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอะค่ะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปเท่านั้นค่ะ